นะโมพุทธายะก็คือพุทธเจ้าห้าพระองค์ พุทธะไตรรัตนญาณพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไง ไตรแปลว่าสาม ท่านมีความรู้เรื่องสามโลกธาตุ ญาณคือความอย่างรู้นะ ก็แปลไปเรื่อยๆใช่ไหม มณีนพรัตน์คือสมบัติจักรพรรดิเนี่ย ศีสะหัสสะสุธรรมา ท่านไปได้ทั้งหมดเลย ไม่ได้โลกอย่างเดียวนะ แสนโกฏจักรวาลท่านยังไปได้เลย ท่านรู้หมดแหละ พุทโธธัมโมสังโฆกับพระพุทธเจ้าก็นึกไป นะโมพุทธายะก็คือ พุทธเจ้าสี่องค์ท่านไปแล้วเหลือเฉพาะ บารมีรวม ยังไม่รวมคือพระศรีตอนนี้ขอบารมีท่านมาก่อน ยะถาพุทโมนะไง บารมีพระศรียังไม่ได้รวมนะ ยังกระจายอยู่เลย พุทโธธัมโมสังโฆ ใช่ไหม ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อัคคีทานังวลังคันทังก็คือ ไฟนอกคือไฟข้างนอกเนี้ยไฟในใจอย่าให้เกิดอย่าให้มี ศิวลีก็คือ
สตังค์
ชีวิตของเรา ชีวิตของเรา อิงกับจักรพรรดิ <laughs> ท่านมีอะไรเราก็มีด้วย มีสมบัติอะไรเราก็มีด้วยใช่ไหม
ทำไมมีหลวงปู่ในใจถึงไม่มีจนนะคะ
อ้าว ท่านมีอะไรเราก็มีด้วยไง เรานึกไม่ออกอะไรเรามองภาพท่าน แล้วก็สวดไปเรื่อยๆวิธีการนะฮะใครมีปัญหาเรื่องชีวิตจะเป็นทางโลกหรือทางนำเนี่ยมองภาพท่านสบายๆแล้วก็สวดไป นึกถึงปัญหา มันจะมีความรู้สึก ความรู้สึกก็จะบอกเอง เราเองต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ท่านมีทุกอย่างไง แต่เราไม่มีไง เราอาศัยท่านไง ใช้ได้นะฮะ หลวงพ่อท่านบารมีท่านเยอะนะฮะ ตอนไปครั้งแรกยังไม่รู้เลย ท่านบอกท่านอยู่หัวแถวนะนั่งอยู่หัวแถว ตอนยังคิดไม่ออกฮะ หัวแถวคืออาวุโสสุดไง <laughs> อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นบารมีท่านเยอะและยังไม่รวมด้วยฮะ เพราะฉะนั้นเวลาขอท่านนะมองภาพท่านเนี่ยหลวงพ่อ รวมบารมีหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตทุกนะถึงปัจจุบันเนี่ยมาที่รูปหลวงพ่อเนี่ยแล้วก็มาที่หนูแล้วมาที่ผม แผ่ได้เลยฮะ
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ